โอเคนะครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับ Mine Survival นะฮะ ใน อี พี นี้นะครับ เราก็อยู่กันวันที่หกแล้วนะครับ จริงๆเล่นข้ามคืนมาหนึ่งคืนนะครับผม เมื่อวานนี้เราเล่นคากันไว้เนี่ยที่วันที่ห้านะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ สภาพอุปกรณ์เครื่องใช้เนี่ยใกล้จะพังเต็มที่แล้วนะครับ เราอาจจะต้องซ่อมของหรือว่าอะไรยังไงฮะ แต่ตอนนี้เราเจอ โอ้ ไดมอนด์สองก้อนฮะ แล้วก็เจอหมาฮะ ซึ่งเป็นอะไรที่สำคัญกับเรามากฮะ เจ้าหมาตัวนี้ครับ เราต้องขุด diamond ก่อนฮะ ใน อี พี นี้นะครับ คิดว่าน่าจะต้องเปลี่ยนในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยให้เป็น diamond นะครับ มันจะได้มีความทนนะครับ ความถึกแล้วก็ความไวขึ้นนะครับผมนะ ถึกทนไวประมาณนั้นนะฮะ ก็เลยจำเป็นจะต้องคราฟของกันมาโกดื้อๆ เราจะแมงมุมฮะ เราอย่าให้เขามาบูลลี่เราครับผม เราต้องบูลลี่เขาเท่านั้นฮะ แล้วก็อัปเดตคราวนี้นะครับ เนี่ยกับดักที่พี่วางลงไปนะครับ จะเห็นว่าปกติเนี่ยถ้ากับดักที่เราวางใหม่ๆนะ มันจะรีนะครับ เลือดมาเต็มหลอดเลยนะทุกคน โอเค จิ้มหมูตายไปฮะ แต่ในคราวนี้เนี่ยเราวางกับดักไปเลือดมันก็ยังไม่เต็มนะครับ อืม สงสัยเหมือนกันฮะ เราเจอแหล่งน้ำครับ ใช้สองกองฮะ อ่ะ โอเคครับ อี พี นี้จัดการมาก่อนเลยฮะ พวกอุปกรณ์การก่อสร้างต่างๆนะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นยานะครับผม เรามีเสื้อนะฮะ มาเลยฮะ ขวาน โอเคประมาณนั้น อ่า เราไม่สามารถคราฟเสื้อที่ดีกว่านี้ได้ กินเป๊ปซี่เข้าไปฮะ แล้วก็พันยาเข้าไปทุกคน เรานะไม่มีนะครับ อาจจะจำเป็นต้องละลายแม่น้ำตรงนี้ อืม วางไปสามอันเลยฮะ ใส่เสื้อเพิ่มความถึกนิดนึงครับ แล้วทีนี้ก็จัดการต้นไม้รอบๆก่อนนะครับผม เราต้องการทรัพยากรทุกสิ่งทุกอย่างที่หาได้นะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารและยานะครับ สวยครับ มีกองไฟสามกองนี่ละลายไวมากฮะ เราจะต้องกรองน้ำนะครับ แล้วก็ตักน้ำไว้ใช้ให้มันพอดีนะ มาเลยฮะ ที่กรองน้ำของเรา แล้วก็ตามด้วยคราฟถังได้ไหม ขอให้มันเป็นห้าถังนะครับ มันจะได้ใช้ได้นานๆ แล้วก็จัดการฮะ กรองน้ำ ทีนี้นะครับ เราจะกินน้ำนะครับ แล้วก็จะเข้าห้องน้ำนั่นเองทุกคน ใช้เวลาเหมือนกันนะในการกรองฮะ อาหารนั้นมันเรียบร้อยฮะ แล้วก็เข้าห้องน้ำครับ เพราะมันจะมืดละ กองทิ้งไว้ฮะ แล้วก็เข้าห้องน้ำออกมาแล้วก็เก็บน้ำนะครับ แล้วก็ จัดการเก็บห้องนงห้องน้ำให้เรียบร้อยฮะ ไม่งั้นเนี่ยบ้านพังฮะ ตึงนะ บอกตรงๆ ตึงเลยนะครับ มืดแล้ว โอเคนะครับ เรามีรองเท้าทองนะ น่าจะ พอให้ทำอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็ปั๊มมาเลยฮะ พวกกองไฟครับ ใช้กันยาวๆฮะตรงนี้ ขยายอาณาเขต ยาวแล้วครับทีนี้ เห็นไหม ถ้าเราไม่ขยายเนี่ยเรามาเดินติดตอนที่เราวิ่งหนีซอมบี้เนี่ย ตัวแตกนะครับ เว้ย หลบได้ ไม่เอา รอเช้าก่อนเพื่อน ไม่อยากเสียเลือด โอ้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 ใจเย็น พี่ชาย เยอะไปนะฮะ เขาก็วิ่งตามเราจริงๆนะ โอ้โอ้แมงมุมฮะ ใจเย็นนะครับ เราต้องพยายามไม่เสียเลือด นี่วันที่หกแล้ว เรายังไม่มีทำเลในการสร้างบ้านเลยฮะ ไอหมาเนี่ยเวลาที่เรา ไม่หาเนี่ยนะครับ นะ มันเจอบ่อยมากครับ เวลาที่เราหาเนี่ย มันไม่เจอไงประเด็น โอ้โอ้งามไส้แล้วฮะ โดนกับดัก โอ้ย โดนฟรีไปทีฮะ ตัวแทบแตกทุกคน ผลของการวิ่งไม่เห็นถนนหนทาง โอ้โห ถ้าโดนอีกรอบชุดเดิมๆนี่แตกเลยนะ เล่นไป อ่า สภาพ จ่อยเลยฮะ จ่อยยังไงก็ต้องล่าหมูฮะ เขาวิ่งตามแล้วก็วิ่งหนีนะครับ ขุดก่อนเลยฮะ ไอรอนฮะ โอเค เช้า มีอะไรอยู่แถวนี้เต็มไปหมดเลยฮะ อย่างแรกเลยนะ ไปฆ่าหมาก่อนนะครับ เราต้องการหมาหมูอะไรก็ได้ฮะ ที่ให้หนังกับเรา งูก็ได้ฮะ เจ็บมากครับทุกคน ไดมอนด์แล้วเหลือไหมเนี่ย โอ้โห เหลือเจ็ดเม็ดนะ ซ่อมของในครั้งหนึ่ง มีประเด็นมาให้ต้องคิดมากอีกแล้วครับ เอ้า แล้วเราเจอแล้วครับ เจอหีบอยู่ข้างบนฮะ มาดูว่าในหีบเนี่ยจะได้อะไรฮะ บอกตรงๆว่ายังไม่เป็นจิตจลักษณะเลยนะ ยังไม่ได้อะไรเลย บ้านช่องก็ไม่มีนะ เป็นคนจรไปเลย จะตั้งบ้านกันเมื่อไหร่วะเนี่ย ตะกี้ถ้าไม่ใส่เสื้อเนี่ยตัวอาจแตกนะครับ ได้ไหมเป็นเสื้อเงินมาแล้ว มีความถึกขึ้นฮะ มีวิธีที่จะรีเลือดนะก็คือหาดอกไม้แดงนะครับหรือว่าเราจะกินน้ำแล้วก็อาหารนะครับโอ้แต่เราเจอ yellowstone ทุกคน มันดีมากฮะ ถึงแม้มันจะยังไม่สามารถวางได้ก็เถอะแต่ว่ามันก็ดีมาก ดีที่สุด yellowstone ใน โหมด master นะครับ อันแรกมาแล้ว แร่ทองฮะ จัดการในส่วนของต้นไม้ให้เรียบร้อยครับ มีทองนะครับมีถ่านมีเหล็กนะครับขุดมาให้หมดฮะแล้วเดี๋ยวเราจะต้องซ่อมของครับ ถือว่าในโหมด master เนี่ยเราไม่ค่อยมีดวงเท่าไหร่นะครับเราเจอของที่เป็น diamond เนี่ยน้อยมากนะฮะ ปกติเนี่ยมันจะเจอบ่อยกว่านี้นะอันนี้แบบถือว่าน้อยจริงๆฮะ เพราะว่าเราใช้ของทองเนี่ยมาสักระยะหนึ่งแล้ว ไม่งั้นเนี่ยมันจะ พังอีลุงตุงนางมากกว่านี้ฮะ ต้องซ่อมก่อนนะครับไม่ซ่อมก็คือพังอ่ะทุกคน โอเค ทีนี้ถ้าเราไม่เจอ diamond เนี่ยเราจะมีประเด็นแล้วนะครับเราจะไม่สามารถซ่อมของได้ เป็นประเด็นแน่นอนทุกคน ไม้พอมีแล้วฮะกับดักนี่ตัวดีเลย อันตรายจัด หวังว่าเราจะเจออะไรบ้างนะครับอ่าตัวนี้เป็นที่เก่าของเรา ที่เราเคยสำรวจนะแล้วอาจจะต้องไปเช็คตามมุมต่างๆนะครับเพราะว่าเราตั้งใจจะสร้างบ้านอยู่ตามมุมตามซอกตามหลืบอะนะเอ๊ะสรุปเราเป็นตัวอะไรครับเนี่ยสร้างบ้านอยู่ตามมุมตามซอก อาหารและน้ำนะครับจะหมดละ หมดไวเหมือนกัน ลดไวเหมือนกันนะฮะลดไวใช้ได้เลย ถือว่าใน อี พี นี้ก็เป็นการขยายบ้านนะ ขยายขอบเขต safe zone ไม่ใช่ขยายบ้าน ตัดไม้นะครับ ที่จำเป็นมากๆเลยคือตัดไม้แต่ไม้เนี่ยมันตัดง่ายไงก็เลยแบบไม่ได้สนใจเท่าไหร่นะครับ มาแล้วฮะพี่เบิ้มพี่เบิ้มเนี่ยมาตั้งแต่วันที่ห้าแล้วนะทุกคนสำหรับใครที่จำไม่ได้นะครับว่าพี่เบิ้มเนี่ยเขามากันตั้งแต่ อ่าวันที่เท่าไหร่นะครับมาตั้งแต่วันที่ห้า เรายังไม่ได้ย่างเนื้อสักชิ้นฮะ ตัดไม้ฮะ มีหมูฮะ ตีเราไม่โดนหรอกเพื่อน เรามีรองเท้าทองที่ไวมาก หิวแล้วครับ รู้แล้วว่าหิว ใจเย็นๆนะพ่อหนุ่ม ก็ถือว่าวิ่งช้าอยู่นะ จริงๆต้องเป็นรองเท้าไดมอนด์นะ จะดีกับดักเห็นแล้วไง เห็นแล้วคิดว่าจะรอดเหรอ จะวิ่งได้เร็วกว่านี้มากนะครับ อันนี้ถือว่าเราลำบากใช้ได้เลย ว่าไปฮะ สร้างพื้นที่ในการฟาร์มครับ ยิ่งเราปักไฟเยอะนะครับ เราก็จะมี อ่า พื้นที่ในการฟาร์มเยอะนะครับ มาแล้วฮะ มากันไวเหลือเกิน โอ้ย หิมะตก ให้ตายจะผ่านคืนนี้ไปได้อย่างไรฮะ อ๋อ ต้องผิงไฟนะครับ ดีที่อุณหภูมิเรามันยังไม่แบบติดลบไปเลยนะ ไม่งั้นเนี่ย แย่ฮะ แต่ก็สภาพไม่ดีเลยครับทุกคน อย่าใช่นะ อ๋อ สภาพต้องวิ่งวนกับกองไฟฮะ มันต้อง อ๋อ จะตุยให้ได้ครับบอกตรงๆ ต้องการไม้ฮะ ต้องวางกองไฟแบบซ้อนๆกันนะ ไม่งั้นเนี่ย ยุ่งฮะ โอ้ ตึงจัด ตึงมาก ก็เดี๋ยว อี พี นี้ประมาณนี้นะครับ บอกเลยว่าการได้ขยายบ้านแล้วก็อัปเกรดของต่างๆเนี่ย ก็ทำให้เราหมดวันหมดเวลาไปแล้วนะ เป็นเกมที่ดูดเวลาจัดเลยฮะทุกคน ยังไงก็ขอบคุณทุกคนครับที่สนับสนุนฮะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาแล้วครับ แล้วเจอกันใหม่ฮะ กับ Mine Survivor ครับ อ๋อ ใน อี พี หน้ามาดูกันครับว่าหลังจากที่เราเนี่ยได้อุณหภูมิความร้อนขึ้นมาในร่างกายเนี่ย ของเรามันเพิ่มสูงขึ้นมาแล้วเนี่ย เราจะทำอะไรกันต่อครับ โอเคครับ บ๊ายบายเลยครับ